สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้โบจะพาทุกท่านนะคะ มาชมคอนโดมิเนียมค่ะ ในย่านของลาดพร้าว 101 นะคะ กับ Happy Condo ค่ะ อยู่ในซอยลาดพร้าว 101 แขวงและเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครค่ะสำหรับคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ ต้องบอกว่าน่าอยู่มากๆเลย ทั้งในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกภายในค่ะ เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดนะคะ แล้วก็ยังมีรปภ.ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ภายในคอนโดมิเนียมแห่งนี้มีสวนหย่อมขนาดใหญ่ มีสระว่ายน้ำและฟิตเนสอีกด้วยค่ะ ส่วนบริเวณด้านนอกโดยรอบนะคะ ก็จะอยู่ภายในชุมชนค่ะ และที่สำคัญเลยที่นี่เดินทางได้อย่างสะดวกสบาย เพราะว่าอยู่ติดกับถนนลาดพร้าวค่ะ และก็อยู่ใกล้กับทางด่วน อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า BTS สายสีเหลืองค่ะ หรือว่าสถานีรถไฟฟ้าลาดพร้าว 101 นั่นเองค่ะ ส่วนในห้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบไปชมกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมสำหรับห้องที่โบพามาชมกันนะคะ อยู่ที่อาคาร D ชั้น 6 ค่ะ ห้องเลขที่ 793/111 ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ ขนาดพื้นที่ห้องค่ะอยู่ที่ 35.66 ตารางเมตร ห้องค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็สำหรับห้องนี้จะแยกเป็นห้องนั่งเล่น ห้องนอนและ 1 ห้องครัวพร้อมกับ 1 ห้องน้ำค่ะ เดินเข้ามาชมที่ห้องนี้ก่อนเลย เดินเข้ามาคุณจะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งห้องโถงตรงนี้คุณสามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นไว้ชมทีวี หรือว่าจะเป็นมุมไว้ทำงานก็ได้ค่ะ อย่างมุมนี้เราจะมีการ built in furniture ให้อย่างครบครันเลย สามารถทำเป็นมุมนั่งทำงานก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นมุมนั่งชมทีวีค่ะ เราสามารถติดตั้งทีวีนะคะ อีกหนึ่งมุมห้องก็ได้ และอย่างที่โบบอกไปว่ามุมนี้ค่อนข้างกว้าง คุณยังสามารถวางเฟอร์นิเจอร์อย่างอื่นค่ะ อย่างเช่นนะคะทำเป็นที่วางรองเท้า เป็นชั้นวางตรงนี้เพิ่มเติมก็ได้ค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันดีกว่าค่ะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ กว้างเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม สามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้ และก็มีหน้าต่างขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งตรงนี้คุณสามารถรับลมได้จากบริเวณด้านนอกเลยค่ะ วิวก็จะเป็นวิวที่ดีนะคะ เพราะว่าอยู่มุมสูงอยู่ชั้น 6 สามารถรับลมธรรมชาติได้ตลอดทั้งวัน และก็เป็นหน้าต่างที่เป็นกระจกใส ตรงนี้จะทำให้ห้องดูกว้างขึ้นค่ะ และที่สำคัญเลยห้องนี้นอกจากวางเตียงขนาดใหญ่ได้แล้ว เรายังมีเฟอร์นิเจอร์นะคะที่ built-in ให้อย่างครบครันเลย อย่างโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ และตู้เสื้อผ้านะคะ ซึ่งตู้เสื้อผ้าตรงนี้คุณก็สามารถนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะเลยค่ะ จะวางกระเป๋าเดินทางก็ได้ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะความพิเศษเลยสำหรับคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาเลือกใช้เป็นประตูบานสไลด์ทุกห้องนะคะ แม้กระทั่งห้องน้ำเพราะฉะนั้นคุณจะได้ใช้พื้นที่ของตัวห้องเนี่ยได้กว้างขึ้นกว่าเดิมนะคะ อย่างห้องน้ำก็เป็นประตูบานสไลด์แบบนี้ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้อย่างชัดเจนด้วยค่ะ เดี๋ยวตามโบไปชมห้องครัวกันดีกว่าค่ะ ห้องครัวตรงนี้นะคะ ก็มีประตูบานสไลด์แยกพื้นที่ส่วนการใช้งานเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ที่สำคัญเลยห้องครัวนี้เรามีเฟอร์นิเจอร์ built-in ให้อย่างครบครันนะคะ มีทั้งซิงค์อ่างล้างจาน แล้วก็มีตู้ให้คุณสามารถเก็บของได้ค่ะ และสำหรับห้องครัวตรงนี้รองรับครัวไทยได้นะคะ เพราะว่าเขาอยู่ติดกับระเบียงค่ะ สามารถเปิดประตูกระจกบานใหญ่เป็นบานสไลด์แบบนี้ ให้อากาศถ่ายเทในขณะที่ทำครัวก็ได้ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อกับระเบียงค่ะ และก็คุณสามารถทำเป็นพื้นที่ที่ไว้ซักล้างหรือว่าตากผ้าก็ได้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยัง Happy Condo ลาดพร้าว 101 เริ่มต้นที่หน้าเดอะมอลล์บางกะปิ ขับตรงไปประมาณ 1.7 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยลาดพร้าว 101 จากนั้นขับตามทางต่อไปอีก 1.5 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
และที่นี่ค่ะที่เราพาไปชมกันนะคะกับ Happy Condo ค่ะลาดพร้าว 101 หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับท่านไหนอยากมาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมค่ะ สอบถามได้เลยผ่านช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือว่าที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากคอนโดมิเนียมที่นี่แล้วนะคะ โบยังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมาย ทั้งบ้านนะคะ หรืออาคารพาณิชย์ค่ะ ใครอยากได้บ้านเดี่ยวคอนโดมิเนียมติดต่อพวกเรามาได้เลยค่ะ และเรายังมีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยื่นสินเชื่อฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วน EP หน้าโบจะพาไปชมที่ไหน ติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ